กันใช่ไหม
ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน ใครคนนั้นคงไม่ว่า ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน ฉันต้องซ่อนอาการมากมาย
ไอ้สีนั้นมันสีไหนวะอะเอามาไม่เจอว่ะลืมเออนี่ไง
ปล่อยให้เธอรับรู้ได้จากสายตา ใครเป็นใคร เข้าใจและรู้ตัว
ไอ้
เขายังอยู่เธอไม่ต้องกลัว
ใจเย็นพี่ เก็บไว้ก่อนดีกว่า
จะไม่วุ่นวาย ได้มองเธอ ยังเจอกันได้
ครับ
มากับแฟนเจอกูปั่นแน่ ชอบเลยพวกที่มากับแฟนอะ แม่งโดนกูทุกคน เฮียของลุงเนี่ย
เย็นเจ้า
คะ ห่างห่างไว้ห่างไว้โควิด ถอยห่างหน่อยครับ
ไอ้เฮียมาเป็นพวกกูชอบ เนี่ยเอาเตะกูออกเซิร์ฟอะหยุดกูไม่ได้หรอก
ว่าใครวะ ใครวะ ใครอะ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ว่าไอโดเชื่อปะ
ใช่ครับ
ใครอ่ะนายใครอ่ะ
นายใครอ่ะ
ให้คุณใครอะคุณเดินตามผมอ่ะเดินตามพี่สาวผมอ่ะ
ผมไม่ได้เดินตามมันบังเอิญเจอครับ
อ๋อโอเคครับ
ได้ยินเสียงพี่ในเกมปะ
ได้ยินได้ยิน
มาแล้วเพื่อนแมงบึ้ม เพื่อนแมงบึ้มเลยครับ ไหว ถ้าไม่ไหวค่อยหายตัว โดนแล้วด่าฮาแดกอันล็อกไม่ได้ขนาดนั้น ประสาทแดก ประสาทแดกอะ
เพื่อนเยอะด้วย
เฮ้ย
เหรอ
ว่าไงครับ ฮัลโหล เพื่อนเยอะโดนกูปั่นเละหมดอะ ต่อยผมทำไมครับ
มึงใครเนี่ย
โอ้ครับนี่ใครอ่ะ
ฮัลโหลครับนั่นใครอะ
ครับนายเอ้ยนายใครอ่ะ
ฮัลโหลครับนายใครอะ
โอ้พี่ชายเป็นไรครับเนี่ย
ทำไมนายตามเราตลอดเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ตามคน
ก็แล้วคุณจะตามพี่สาวผมทำไมเหรอครับ
มันบังเอิญเจอครับ
บังเอิญเจอและทำไมต้องวิ่งตามเราผมระแวงครับ
ไอ้กล้วยหอมมาเนี่ยไอ้สัตว์
อะไรนะครับ
นายรู้ได้ไงเนี่ยว่านายมาเนี่ยนายมารู้ได้ไงเนี่ยว่า
มึงกล้วยหอมมะเนี่ย
มันบังเอิญเจอนะครับมันเรื่องบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ทุกที่แหละครับ
ไม่
ไม่ต้องพูดคำหยาบก็ได้ครับพี่มันน่ากลัว
เรียบร้อยเลยชอบเลยกู ปั่นประสาทแตกเลยอะ
พี่ว่าคนในดิสเองว่าใครวะ
เนียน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  มับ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 ปั๊บ เป๊ะ
เฮ้ยมึงใครเนี่ยมึงตามกูได้ทุกที่เลยเนี่ย
มันบังเอิญเจอนะครับ
มึงตามพี่กูได้ทุกที่เลยเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องความบังเอิญเหรอครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมวาร์ปไปตรงไหนคุณก็วาร์ปไปด้วยเนี่ย ผมว่าระแวงนั้นเนี่ย
ร้องเพลงเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
เรื่องบังเอิญมันเกิดขึ้นได้ทุกที่เหรอครับพี่ เชื่อผมเถอะเดี๋ยวบังเอิญเราก็ได้เจอกันอีก เห็นไหมผมบอกแล้วว่าบังเอิญ
คุณคือใครอ่ะ
เชื่อในเรื่องบังเอิญไหมครับ
ใครอ่ะ
ผมเชื่อฮะ เห็นไหมผมบอกแล้วว่าบังเอิญ
คุณคือใครอ่ะ คุณนายกหรือเปล่าถ้านายกรีตัวให้พี่เราหน่อยได้ไหม
ผมไม่ได้เป็นนายกครับ
แล้วคุณคือใครอ่ะ คุณตามเราทำไมอ่ะ คุณตามเราทำไมอ่ะ
มันเป็นพรหมลิขิต
แล้วคุณรู้แล้วคุณรู้ได้ไงว่าคือเราอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่
ผมกด ล็อบบี้แล้วบังเอิญเจอพอดีครับ
แล้วทำไมถึงตามเราได้ทุกที่เลยอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เรื่องบังเอิญ
อืม
<coughs> กูไม่พูดอะ
เปลี่ยนมันก็เป็นบั๊กบั๊ก
อ๋อเหรอครับคือตามพี่ผมมาจะเอาอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมจะต่อยเล่นกัน และตามมาตลอดเลยอ่ะ
ก็ต่อยสิครับผมไม่ได้ทำอะไรพี่ๆเท่าไหร่
ไม่ครับผมหวาดระแวงไงผมงงไงว่าตามผมมาทำไมเนี่ย
พี่จะร้องเพลงทำไมครับ
อ้าว เปล่าครับผมแค่จะถามว่า
ไม่ผมชอบพี่ๆผมชอบพวกพี่ครับผมเลยเดินตามอ่ะ
ตาม ทำไมถึงตามแต่พี่สาวผมล่ะครับ
เอ้าก็ถ้า ผู้ชายชอบผู้ชายเดินตามผู้ชายมันแปลกๆไหมครับ
คือเขามีแฟนแล้วเหรอครับ
ผมก็ไม่ได้เจ้าแฟนเขานี่ครับ
งั้นก็เรื่องของคุณเลยครับไปพี่โนไป
มันสกินให้ไม่ได้
ไปดูไปดู ไปดูเขาเปิดประสาทแดกวะ ก็ไม่ได้ต่อยนี่ถ้าต่อยจะอุ้มได้ไง
อ่ะแล้วจะตามมาทำไมครับ ฮัลโหล
ไม่ได้ตามครับ
อ้าว
เราขอเวลาส่วนตัวของพวกเราได้ไหมคะ
งั้นก็
วันนี้พวกเราจะซ้อมต่อยกันอะ
ได้ครับ
รบกวนด้วยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ ขอเวลาส่วนตัวนะ
หรอ
ครับ
มีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไรครับพี่
แล้วมึงมาทำไมเนี่ย มีอะไรเปล่า
โอ้พี่ ไม่หยาบคายได้ไหมครับ
ไม่ได้หยาบคายครับเสียงผมเป็นอย่างนี้
แล้วมึงจะพูดมึงทำไมอะพี่
แล้วมึงเป็นอะไรอ่ะมึงมาตามทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมพี่หยาบคาย
ไม่ผมอยากรู้ว่าทำไมถึงวาร์ปตามไปถูกอ่ะผมอยากรู้อ่ะ
ผมไม่ได้วาร์ปตามครับผมวิ่งตาม
อ๋อโอเคครับงั้นก็ นั่นแหละครับ มีมารยาทนิดนึงก็ดีครับ
ขอโทษครับที่ไม่มีมารยาทผมอยากยืนดูพวกพี่ต่อยเฉยครับ
ครับผมรู้ตัวก็ดีแล้วครับ
ครับ
ไม่เป็นไร ทุกคนจำพี่ได้ อันนี้คือพี่นะ อันนี้คือจัน
พี่ลองต่อยดิ ดู damage เท่าไหร่อ่ะ
ตอนแรกว่าจะ reskin กูไม่รีละ เฮ้ยถ่ายรูปมันถ่ายหลายท่าเลยนะ ไอ้คนหัวม่วงอยู่ไหนวะอ่านแม่งดีกว่า อะไรวะ ไอ้คนหัวม่วงมันเรียกอะไรอะ ไอ้คนเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ไม่ใช่นั่นผู้หญิงเลข11อะ นี่คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้ ไอ้คนนี้คนนี้คนนี้ อืม ไม่เอาล็อกข่าวมันแอดมินเกินไปครับ ผมไม่ให้เขาร่วมเป็นแอดมิน คนนี้ก็ร้อน เขาอยู่ในดิสกันอยู่แล้วครับปกติ
ชูชก ชูชก
โอ้เพลงนี้เลยอะ
อืม อะไร
ใช่
มาตรงสมาง
เธอมาทำแบบนี้ได้ยังไง มาทำให้คิดไปมากมาย แต่กลับทำร้ายกันได้ลงคอ ทำให้ฉันเป็นเหมือนคนสำคัญ มาคุยกับฉันอยู่ทุกวัน มาให้ความหวังฉันทำไม ใช่สิเธอน่ะสวยและเธอก็เซ็กซี่เธอชอบคนรวยรวยแต่เราโนมันหมดประโยชน์และเธอก็ทิ้งทองอีเลดี้เธอชอบทำให้ผู้ชายร้องไห้แทบ crazy เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน หัวร้อนเป็นอย่างไร มันหลอกให้อยากหลอกว่าจากไปจะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจ นี่แหละอาการหัวร้อน
ฮัลโหลฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ว่าอันนี้คุณคือใครอ่ะ
ไม่ผมจะมาถ่ายพี่หัวม่วงลง TikTok เฉยๆครับ
อ๋อ
ผมชอบพวกพี่ไง
ต่อยหน่อย
ตรงสมาง มัดตรงสมาง อุ้ยขอโทษครับ
เธอน่ะสวยและเธอก็เซ็กซี่เธอชอบคนรวยรวยแต่เราโนมันหมดประโยชน์
เฟี้ยว
ทิ้งทองอีเลดี้เธอชอบเธอมีผู้ชายร้องไห้แทบ crazy เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อน หัวร้อนเป็นอย่างไร
โคตรเท่เลยครับพี่ เอาไปยัง TikTok เลยครับพี่
ทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจ นี่แหละอาการหัวร้อน เชิญไปหลอกคนอื่นต่อธนา skill ยังฉันในสายตาเธอมองว่ายังไม่เด็ด ตั้งใจแต่งงานจะซื้อแหวนเพชรสุดท้ายไม่ได้
มาแล้วมา
เธอนี่แหละ
เท่จริง
แน่นอนครับ
ได้ครับได้ เฟี้ยวเลยอะ เชี่ย ให้ผมแท็ก TikTok พี่ไหมครับ มีไหมมีไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ๋ออ้าวแท็กเฟซได้ไหมครับพี่
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ พี่หล่อขนาดนี้ ดาว TikTok คนใหม่กำลังเกิด พี่ชื่อเลย
กินน้ำก่อนไหมเสียงเริ่มหายแล้ว
พี่ชื่อได้เลยพี่กด พี่เล่นอยู่ที่ไหนเหรอครับประจำอ่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อ พี่ดูดโคตรเฟี้ยวพี่ดูดยาเส้นด้วยครับ แล้วสรุปต้อง skin ไหมครับคนนั้นอะ ให้ผมขอต่อยด้วยได้ไหมครับพี่ผมชอบพี่มากเลย มันกิฟไม่ได้
พยายามไม่ทำอะไรให้เธอนั้นรู้ใจ แต่เก็บก็ไม่มี ปิดก็ไม่ไป กลับยิ่งทำอะไรที่ดูร้อนตัว ยิ่งใกล้กับเธอก็ยิ่งไป
อะไรแล้ว
ห้ามตัวเอง